แต่ว่าสำหรับปลาร้าคุณผู้ชมคะบางคนไม่เห็นจะเหม็นเลยมันหอมดีออกสำหรับคนที่ชอบกินนะคะ
ครับ
แต่บางคนที่เขาไม่กินเขาบอกว่าการที่คุณต้มน้ำปลาร้าเนี่ยมันส่งกลิ่นเหม็นมากๆมันกระทบกับชาวบ้านค่ะโดยเฉพาะเคสนี้เนี่ยเขาบอกว่าคือแม่ค้าที่ขายน้ำปลาร้าเขาต้มน้ำปลาร้าไม่พอค่ะไอ้ที่ย่างไก่เนี่ยไอ้ควันจากการย่างไก่เนี่ยมันลอยคลุ้งไปด้วยก็ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขาเดือดร้อนค่ะถึงขั้นเกือบมีเรื่องมีราวกันเลยทีเดียวค่ะ
อยากเป็นศัตรูกูได้ แต่ไม่เคยหาเรื่องใครก่อนแต่ปัญหามันมา กูหากูเนี่ยให้เวลากูมั่งได้ไหม กูไม่ใช่คนรวยด้วย
อันนี้ต้องบอกว่ายังไม่ถึงขั้นตบตีกันนะคะ
ครับ
แค่ตะโกนด่าเอะอะโวยวายด่ากันหลังจากที่รู้ว่าเพื่อนบ้านคนนี้เนี่ยไปฟ้องเจ้าของบ้านเช่าให้เล่าไอ้ให้ไล่แม่ค้าขายส้มตำเนี่ยออกจากบ้านเช่าไปเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาบอกว่ามันทนกลิ่นเหม็นปลาร้าไม่ไหวจริงๆมันลอยเข้ามาที่บ้านข้างๆและที่สำคัญเวลาปิ้งไก่ขายเนี่ยควันจากการปิ้งไก่มันก็ลอยมาด้วยนะคะเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนก็บอกเจ๊เต่านี่แหละมักจะต้มปลาร้ากลิ่นฟุ้งกระจายทั่วบริเวณเลยค่ะและไก่ที่ย่างมันก็ทำให้เกิดควันหนาแน่นด้วยส่งผลกระทบกับบ้านเรือนแถวๆนั้นโดยเฉพาะบ้านที่มีเด็กอ่อนหรือว่ามีผู้สูงอายุแบบนี้มันเดือดร้อนก็อยากให้แก้ปัญหา
ครับ ครับ คือชาวบ้านก็ทนไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม รวมตัวกันไปแจ้งเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าไปตรวจสอบ ซึ่งช่วงแรกเจ๊เต่าก็ยอมปรับปรุงนะ แต่ไม่นานกลิ่นก็กลับมาเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ก็ต้องให้รื้อปล่องออกเขาเขาจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ จะมาย่างของหรือมาต้มปลาร้าแล้วรบกวนคนอื่นอ่ะ มันมันไม่ได้ผมว่าก็ควรที่จะต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น ถ้าในความคิดเห็นของผมนะแต่แต่ ถามเพื่อนบ้านในละแวกก็ต้องไปถามเขาดูว่ายังไงเขาได้รับผลกระทบไหม กลิ่นกลิ่นปลาร้าเนี่ยมันมันสุดๆจริงๆกับควันเนี่ย
อ่ะในมุมของเจ๊เต่าซึ่งเป็นแม่ค้าส้มตำอายุ ห้าสิบ ปีก็ร้องห่มร้องไห้แหละครับคุณผู้ชมหลังจากถูกเพื่อนบ้านร้องเรียนเรื่องกลิ่นปลาร้าเจ้าตัวบอกว่าคือมาเช่าที่หมู่บ้านนี้เพื่อจะทำมาหากินเลี้ยงชีพแต่เอาละพอชาวบ้านออกมาร้องเรียนก็แก้ปัญหาด้วยการติดตั้งพัดลมดูดควันเปลี่ยนเตาย่างแล้วก็ปรับปรุงสถานที่ให้ดีขึ้นแต่สุดท้ายก็ยังถูกไล่ที่ครับ
อะไรที่ที่ทำไม่ได้บอกเราเราก็ไปทำข้างนอก เข้าใจไหม แล้วลองมาโดนอย่างอย่างนี้มั่งจะรู้สึกไง ไม่ขายของตั้งแต่วันศุกร์อ่ะ เครียดดีลูกไม่เครียดหรอที่อยู่อ่ะมันสำคัญที่สุดนะเราทำมาหากินนึกออกว่าเราลำบากนะเข็นจากเนี้ยไปหน้าเทศบาลถามว่าไกลไหม ไกลนะเราลำบากมาก
คือปลาร้าเวลาปรุงแล้วเนี่ยเอามาใส่ส้มตำอ่ะมันนัวนะแต่ว่ามันนัวมันหอมแต่ว่าตอนที่ปรุงเนี่ยแล้วกำลังต้มเนี่ยคือกลิ่นมันก็โชยไปไกลอ่ะ
ค่ะ มันหอม อืม
แล้วได้กลิ่นซ้ำๆซ้ำๆแบบนี้ทุกวันน่ะอันนี้เข้าใจทั้งสองฝ่ายเลยนะ
ค่ะ บางทีก็ต้องใจเขาใส่ใจเราอะนะอืม
อ่า อะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ